ในการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยผมอยากให้ดูไฮไลท์ตรงด้านซ้าย ด้านซ้ายกราฟที่ชี้ด้านบนนี้เป็นการเจริญเติบโตของพืชนะครับส่วนด้านล่างนะครับที่ลูกศรชี้ไปด้านล่างเนี่ยเป็นปริมาณความเข้มข้นของธาตุอาหารที่เราพบในเนื้อเยื่อพืชเขาก็มีการนำเนื้อเยื่อพืชไปตรวจวิเคราะห์แล้วก็จะพบว่ามันมีธาตุอาหารอะไรบ้างเรามาดูเส้นที่เป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็เส้นสีเขียวแล้วก็เส้นสีแดงเส้นเหล่านี้บ่งบอกว่าถ้าเราพบปริมาณธาตุอาหารในเนื้อเยื่อพืชระดับนี้เส้นที่เป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้คือระดับที่เขาเรียกว่าขาดธาตุอาหาร นะครับ เส้นสีเขียวคือระดับที่มันเหมาะสมสำหรับพืชนั้นๆนะครับส่วนเส้นสีแดงเป็นปริมาณธาตุอาหารที่เราพบในเนื้อเยื่อพืชแล้วมันมากเกินไปจนเกิดอาการเป็นพิษซึ่งอาการเป็นพิษมันแสดงได้หลากหลายรูปแบบเรามาดูช่วงระดับขาดธาตุอาหารของพืชกันนะครับตรงเส้นสีเหลืองเราจะสังเกตเห็นว่าจากเส้นสีเหลืองเนี่ยจากปลายฝั่งหนึ่งถึงปลายอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างแคบครับถัดมาในส่วนที่เป็นระดับที่เหมาะสมสำหรับพืชก็คือส่วนที่เป็นเส้นสีเขียวเนี่ยมันค่อนข้างกว้างพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพบว่าในปริมาณธาตุอาหารพืชถ้าเราไปตรวจวิเคราะห์หรือเราให้ปุ๋ยกับพืชไปเนี่ยเป็นพวกกลุ่มธาตุต่างๆเนี่ยถ้ามันอยู่ในระดับตรงนี้นะครับมันอาจจะไม่แสดงอาการขาดธาตุแต่ถามว่ามันเหมาะสมที่สุดแล้วหรือยังยังนะครับมันยังมีระดับความเหมาะสมที่ค่อนข้างกว้างอยู่นะครับยังค่อนข้างกว้างอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละสำคัญบางครั้งบางคราวการให้ปุ๋ยทางดินอย่างเดียวมันจึงไม่ใช่เป็นคำตอบสุดท้ายมันอาจต้องมีการเสริมทางใบนะครับโดยเฉพาะกลุ่มจุลธาตุเพราะว่ากลุ่มจุลธาตุมักจะเป็นปัญหามากโดยเฉพาะในการทำเกษตรยุคปัจจุบัน ส่วนโซนที่เป็นสีแดงนะครับเส้นที่เป็นสีแดงเราก็จะเห็นว่าระดับความกว้างก็ค่อนข้างพอสมควรอยู่เหมือนกันแต่ในสภาพความเป็นจริงนะครับไอ้ระดับความเป็นพิษตรงนี้เนี่ย มันอาจจะกว้างมากกว่านี้ก็ได้สมมติไม้ผลนะครับต้นเส้นผ่าศูนย์กลางทรงพุ่มสัก10 เมตรอย่างสมมติอย่างผมเนี่ยผมบอกว่าใส่ปุ๋ยแค่1กิโลต่อเดือนเพียงพอละบางคนอาจจะบอกว่ามันกินไม่อิ่มขอ2โลได้ไหมขอ3โลได้ไหมขอ4โลได้ไหมนะครับเพราะฉะนั้นช่องตรงนี้มันจึงค่อนข้างกว้างเราไม่รู้หรอกว่าการใส่2กิโลมันจะเป็นพิษหรือไม่เป็นพิษ3กิโลเป็นพิษหรือไม่เป็นพิษแต่มันมีแนวโน้มว่าจะเป็นพิษโดยเฉพาะกลุ่มจุลธาตุสมมุติถ้าเราให้มากเกินไปเนี่ยมันจะเป็นพิษได้ง่ายเพราะในพืชเราพบว่ามันต้องการน้อยธาตุไนโตรเจนกับโพแทสเซียมเนี่ยโดยเฉพาะตัวโพแทสเซียมนะครับมันค่อนข้างกว้างหมายถึงว่าปริมาณความต้องการของเขาค่อนข้างกว้างงั้นเราจะพบว่ามักจะไม่ค่อยพบอาการเป็นพิษกับพืชแต่ไนโตรเจนเนี่ยบางตัวบางครั้งที่เราใส่ไปอย่างเช่นยูเรียระหว่านมากๆเนี่ยก็อาจจะเกิดอาการใบไหม้ในบางพืชบางชนิดได้นะครับ อันนี้เกริ่นให้ฟังคร่าวๆนะครับ ครูพิเศษรีบอลขอบคุณครับฝากด้วยนะครับรีบอล190 บาทครับกิโลละ190 บาท <laughs> ไม่ส่งฟรีนะครับขายถูกแล้ว190 บาทกิโลละ190 บาทครับรีบอล <laughs> โอเคนะครับคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่าการใส่ปุ๋ยเนี่ยอย่างเดียวมันทำให้พืชเจริญเติบโตแล้วงอกงามดีอะไรดีนะครับแต่จริงๆอยากจะให้ดูสไลด์นี้มากๆนะครับ อันนี้คือปริมาณธาตุอาหารที่เราพบในพืชนะครับส่วนใหญ่การวิเคราะห์เนี่ยเขาจะใช้น้ำหนักแห้งน้ำหนักแห้งเนี่ยก็คนที่น่าจะพอ get idea เรื่องน้ำหนักแห้งเนี่ยก็จะเป็นชาวสวนที่ทำทุเรียนอยู่เพราะว่าตอนที่เขาตัดทุเรียนไปขายเขาจะมีการเช็คเปอร์เซ็นต์แป้งของผลทุเรียนนะครับวิธีการทำก็คือเขาไปอบก่อนหลักการของน้ำหนักแห้งนี่ก็เช่นเดียวกันครับเขาก็เอาไปอบไล่ความชื้นหรือไล่น้ำออกจากเซลล์ก่อนเหมือนกันนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะวิเคราะห์มาโดยอัตราต่อกิโลกรัมหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ก็แล้วแต่ทีนี้ในพืชเขาค้นพบว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์มากกว่า 45% เนี่ยเราพบเป็นคาร์บอนธาตุคาร์บอนนะครับถัดมาคือออกซิเจนนะครับประมาณนะครับใช้ตัวเลขคือประมาณนะครับไอตัวยึกยือแบบนี้แล้วเขียนว่า 45% ยึกยือเนี่ยหมายถึงประมาณหรือราวๆนะครับ 45% บวกลบได้ครับมากกว่านี้ได้น้อยกว่านี้ได้นะครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้รวมกันน่ะมันอยู่ประมาณสัก90ละหรืออาจจะหย่อนลงมาหน่อยสัก80กว่านะครับถัดมาคือไฮโดรเจนครับไฮโดรเจนอีกประมาณ 5-6% NPK ที่เราหว่านปุ๋ยอยู่บนกระสอบนะครับเช่นสูตร15 15 15 16 16 16 15 5 20 15 5 25พวกนี้ครับมันมีอยู่ในพืชเราค้นพบว่ามันมีอยู่ประมาณ 2.5 ถึง 5% เท่านั้นเองธาตุรองแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็กำมะถันอยู่ประมาณสักประมาณ 0.8 ถึง 2.5% กลุ่มจุลธาตุน้อยมากน้อยแต่มีโอกาสขาดได้ค่อนข้างสูงนะครับ ทีนี้เราค้นพบแล้วว่าปุ๋ยที่เราหว่านไปอ่ะมันพบอยู่ในพืชอยู่ประมาณแค่ 2.5 ถึง 5% เองแล้วที่เหลือมันมาจากไหนที่เหลือคาร์บอนออกซิเจนแล้วก็ไฮโดรเจนส่วนใหญ่มันมาจากการสังเคราะห์แสงของพืชแล้วมันได้แป้งหรือน้ำตาลออกมาในรูปของน้ำตาลกลูโคสหรือน้ำตาลชนิดอื่นๆนะครับที่เราพบในพืชแต่เริ่มต้นเนี่ยพืชเวลาสังเคราะห์แสงได้เขาจะได้เป็นน้ำตาลไตรโอสก่อนพอได้น้ำตาลไตรโอสเสร็จแล้วเขาค่อยมาแปลงเป็นน้ำตาลกลูโคสเพื่อพืชจะเอาไปใช้เป็นสารให้พลังงานต่างๆหรือเอาไปรวมร่างกันสร้างเป็นเนื้อเยื่อเป็นผนังเซลล์หรือสร้างเป็นอวัยวะต่างๆแต่เมื่อใดก็ตามที่ใบแก่สังเคราะห์น้ำตาลกลูโคสได้แล้วเนี่ยเวลาเขาจะลำเลียงไปส่วนอื่นๆเช่นเอาไปเลี้ยงใบอ่อนใบเพสลาดดอกหรือผลเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากน้ำตาลกลูโคสครับเขาจะเอาน้ำตาลกลูโคสมารวมกันนะครับมันจะเป็นน้ำตาลกลูโคสกับน้ำตาลฟรุกโตสนะครับเอามารวมกันแล้วได้เป็นน้ำตาลซูโคส น้ำตาลซูโคสนะครับ เขียนไม่ค่อยสวยนะครับ พอได้น้ำตาลซูโครสเสร็จแล้วเขาถึงจะลำเลียงได้ง่าย เพราะว่าน้ำตาลซูโครสมันเป็นน้ำตาลที่เกิดจากการรวมกันของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว2โมเลกุล เสร็จแล้วเวลาลำเลียงไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยทำปฏิกิริยากับอะไรหรือใครนะครับ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการตกตะกอนภายในท่อลำเลียงของพืช มันสามารถส่งไปจนถึงปลายทางได้โดยที่มันไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง มันก็ยังคงเป็นน้ำตาลซูโครสอยู่ แต่เมื่อไปถึงจุดที่ต้องการใช้แล้วเขาค่อยเปลี่ยนมันกลับไปเป็นน้ำตาลกลูโคสอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ถัดมาจะเป็นเรื่องของไขมัน ไขมันเนี่ยก็ชัดเจนมากนะครับกรดไขมันเนี่ยโครงสร้างทางเคมีเขาจะมีแค่คาร์บอนไฮโดรเจนเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะอาจจะมีออกซิเจนอยู่บ้างนะครับ แต่หลักๆก็คือคาร์บอนและก็ไฮโดรเจนนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นกรดอะมิโนนะครับกรดอะมิโนก็จะคล้ายๆกันกับน้ำตาลกลูโคสหรือกรดไขมันแหละครับ องค์ประกอบหลักมันคือคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ทำให้สารประกอบคาร์บอนไฮโดรเจนกลายเป็นกรดอะมิโนก่อนที่จะเอาไปพัฒนาเป็นโปรตีนก็คือไนโตรเจนนะครับ